เนาะคนคนเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่อำไพ เอาสัตว์มันพ่อจ้า
ฮะ
ถ้าของขวัญวันเกิดให้พ่อจ๋านะคะเดี๋ยวถามน้องให้นะคะ
ใช่
เอาไม่อยากละทั้งนั้น
นี่ไง
<laughs> ท่านผู้ชม
อยากมาซ้อมรำค่ะ
บ่สื่อสารแน่บ่คือนางอัดกันแท้อันสารพุ่นนะ
คือหายเนาะ เรื่องไปเบิ่งมากคือขัด
ที่หลีนี้มาคือคักหนึ่ง
มึงเนี่ย
มือสองอยู่ในผีพัดลม สวัสดีแม่แจ๋วค่ะเจมิงมาแล้วเหรอคะ เจมิง
เหมือนไหม
เหมือนไหมคะ
คือแบบ
คือหลีทำถึงมาก
มือแรกอะ มือแรกมันเกิดจนว่าเราเพลงมาได้รอจนว่านั้นน่ะหัวจนว่าน้ำตาไหลนะ
คือหนูไม่เห็นใช่ไหมว่าพี่ออกฉากน้องอยู่ตรงนี้นะ น้องก็มาแล้วค่ะ สวัสดีทั้งสามร้อยท่านนะคะ พูดคุยกันตอนแรกค่ะหนูต่อปิ้น คุณนะ อันนี้เป็นครัวนะคะก็คือ รวมกันอยู่ตรงนี้เลยสถานที่ มามีตูทั้งกางเต็นท์นอนทีมครัวทีมนักแสดงพี่ๆแดนเซอร์ค่ะรถบัสก็จะอยู่ตรงฝั่งพุ่นนะคะ ตังนอน อันนี้พี่ไก่กนกพลค่ะ พี่แพรวก็มาแล้วนะคะนางเอก นางเอกสองคนค่ะเรื่องนี้นางเอกสองคน ขอบคุณการส่งดาวค่ะ จากคุณแม่สุวิมลขอบคุณหลายๆค่ะแม่ พูดคุยนะคะอยากพอบรรยากาศใดอยาก อยากเห็นใครเป็นพิเศษก็ <laughs> พิมพ์มาได้เลยค่ะหรือสิพาไปหาเบิง น้องไอายไม่ซ้อมรำหรอคะไปแล้วค่ะน้องออกฉากแรกค่ะคุณเดย์ เห็นไหมคะ ลิงน้อยมาแล้ว น้องปิมน่ารักมากขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณหลายๆค่ะนางเอกหน่อยกับนางเอกใหญ่หยอกกัน อาจสิไม่ได้ยินเสียงนะคะเพราะว่านั่งอยู่ไกลค่ะบรรยากาศซ้อมรำมันกว้างนะคะ คืนนี้น้องอายนอนไหนคะ ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ น่าจะ นอนห้องไหมต้องฉันได้เห็นอย่าคืนนิว ว้ายมีหอดดีตัน อากาศเย็นสบายค่ะไม่หนาวไม่หนาวไม่ร้อน <laughs> วันนี้นอนนี่ฝันได้สามตัวได้ลูกไหวพากรนอนสาธุค่ะแม่ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้หนูพักแรมที่นี่ไหมคะใช่ค่ะ หนูพักที่นี่ค่ะพี่เจียมแต่ห่างที่พักห่างออกไป ห่างออกไปห้าโลค่ะ มาหอนอีกกะคำ <laughs> หนูก็ยังไม่เห็นพี่ค่ะน้องไอเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อจ๋ายังคะ ไว้วันเกิดพ่อเพิ่นก็เซอร์ไพรส์ไปแล้วนะเดี๋ยว เราต้องรอดูค่ะว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าถ้ามีก็รอลุ้น ตอนวันนี้ขอพรไหว้พระก่อนนอนลูกเผื่อท่านให้สามตัวจ้าขอบคุณหลายๆค่ะแม่ ขอบคุณนะคะที่ไลค์ให้ชมแม่ทั่วโลกได้ชมค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ทองใบ
อ่าถ่ายคลิป
เจมิ่ง ลบภาพนี้บ่ได้อีหลีเจ้าแต่งซุมื้อก็ได้ได้เอี่ย
อันมันนี่เจนิงบ่ได้มาค่ะ
บ่า
มานั่งอยู่นี่ละแม่นเลย เจนิงบ่ได้มาค่ะมื้อนี้เจนิงบ่ได้มาบ่ได้มาค่ะ
บ่ได้มาค่ะ
คือเฮ็ด มื้ออื่นเด้อค่ะผู้ใดอยากเบิ่งเจนี่
สวัสดีแม่บีค่ะซ้อมลำเรื่องใหม่บ่ลูกแม่นจ้าซ้อมลำเรื่องแม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยค่ะ น้องมาแล้วค่ะ สวัสดีคุณแม่สุชยาสวัสดีพี่ วิวิไลวันนะคะขอให้ลูกๆทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ และเสียงวิหกทุกคนค่ะขอบคุณค่ะแชร์แล้วค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เห็นน้องอายไหมคะ <laughs> ผู้น้อยๆก็เลย บ่เคยเห็น <laughs> คนหน่อย ก็จะปรับการแสดงไปเรื่อยๆนะคะว่าได้เล่นลื่นไหลเพราะว่าเรามาซ้อมเพื่อความเป๊ะ มองใดต้องเพิ่มมองใดต้องตัด นี่ตัวลายนะคะไอโตมอนรับบทโดยพี่เขตศิลสิทธิ์ค่ะ หนาวบ่ลูกเย็นๆนะคะแม่ ใกล้ๆบ้านแม่จ้าแต่แม่อยู่กทม อุ้ยเสียดายนะคะแม่แม่จังได้มาเล่นน้ำลูกอยู่วัด <laughs> บรรยากาศอบอุ่นมากนะคะแม่ลูกๆเสียงวิหกทุกทีมงานนะคะแม้กระทั่งคนวอยอยู่นี่ทุกคนเลยค่ะ น้องเบตันน่ารักขอบคุณค่ะแม่ทองใบ น้องเบลน้องไอน่ารักมากที่สุดเลยขอบคุณค่ะแชร์ให้แล้วขอบคุณนะคะแม่ สุชยา ติดตามลูกๆตลอดค่ะว่าที่ไหนก็จะมีมีกลุ่ม ปิดแล้วเสียงวิหกทุกคนลูกๆน่ารักเป็นกันเองดูแล้วอบอุ่นจ้าขอบคุณค่ะ <laughs> พระเอกน้อยเบตันอยู่ไหนล่ะ ฮะ เออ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  หายวะ เอา <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกที่ ตัวลายที่ล่ะ นาริตาพี่ส้ม นาริตา เราสามคน เราสามคนเป็นอะไรนะ เราสามคนเป็นอะไรนะเรื่อง
เป็นคนบ่ถือฮักแบบ
อ่าติลิขสิทธิ์เกินเจ็ดคำที่สี่
ไม่มีนะคะ เราเป็นอะไร
เป็น เป็นลูกสาวของยายลำยองซึ่งลำยองน่ะเอาหมู่เจ้าน่ะมาใส่พานให้ลูกชายข่อยแต่ข่อยบ่เอาโอ้ลูกชายข่อยบ่เอา
เราเราเป็นลูกสาว
ค่ะ อยากได้ผู้เบาตัวผู้เบาน่ะบ่บ่มัก
อยากได้ผู้บ่าว จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากได้เด้เขาเขาก็อยู่สามคน
แม่ แม่
แต่ว่าเขาเขาถือพ่อแม่แบบ
พ่อแม่บังคับ
พ่อแม่บังคับเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
ไม่เพื่อหน้าที่การงานด้วยไง
ใช้เพื่อหน้าที่การงาน
ใช่
เราจะไปปอกลอกมรดกไม่ใช่
บอกรอบมรดก
คนละเรื่องเตอ
คนละเรื่อง
เรียน
ขนาดเรียนนั่นยังบ่ได้อยู่ เจ อยากเห็นพี่อีฟกับน้องปิ๊บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มวนแห้ง
ฮะ
พอกันเทื่อแรกเราเจอกันอยู่หน้าเวทีอีสานนคร
ใช่อีสาน
ใช่ไปสนิทกันอยู่อีสานนครศิลป์ค่ะเพราะว่า
เจอกันครั้งแรกเลย
แมน
แล้วก็สนิทกันมา
เพราะว่าวันที่พี่แข่งนะหนูไม่ได้ไปไงหนูไปเรียนเดี๋ยวหนูดูไลฟ์สด ก็เลยก็เลยเพิ่งได้พอกันว่างว่างไปเบิ่งหมอลำค่ะ
มื้อนี้เป็นอีฟนะคะมื้อนี้
มื้อนี้เป็นพี่อีฟนะคะบ่แม่นอันพี่มิงนะคะ
มื้ออื่นมาเบิ่งใหม่ค่ะ
มื้ออื่นมาเบิ่งใหม่ค่ะ
สงสัยจะได้บทนั่นล่ะตลอดเลย
อีลีโซซิริโบเจมิง นางเอกงามเนาะสามสาวขอบคุณค่ะนางเอกหน่อย ปาดบรรยากาศ บรรยากาศข้างหลังแหม
มาด้วยจ้า
โอ้คือเห็นโพสว่าอยากกินเขากับผู้สาวเนาะนี่บ่
เขาเขาซุ่มซ่อมมีแต่ผู้สาว
ว้าย